ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าในติ๊งแกงใต้
ครับ ครับ ครับ
ในติ๊งแกงใต้นี้ก็ทำแกงแบบชนิดแกงเยอะๆท่านผู้ชมสี่ห้าสิบอย่างแล้วก็ขายแกงใต้แต่ไม่ได้มีสาขาเดียวปัจจุบันมีถึงห้าสาขาด้วยกัน
ครับ
การประสบความสำเร็จของเขามันงอกเงยขึ้นจากเมื่อก่อนนะครับไม่แจ็คเก็ตก็ไม่ใส่สูทก็ไม่ใส่นะครับใส่มันแค่เสื้อยืดตัวเดียวครับปัจจุบันนี้ไม่รู้มันมาจากไหนครับไปไหนมาไหนก็ใส่สูทนะครับนั่งเหมือนนักการเมืองนะฮะนั่งอยู่ตรงนั้นนะฮะนั่งใครก็ไม่รู้นี่นี่หวัดดีหวัดดีติ้งหวัดดีกองนะหวัดดีนะ
พี่ติ๊งครับ พี่ติ๊งสวัสดีครับสวัสดีก้องสวัสดีครับ
อ่านี่ครับเป็นคนนครนะครับคาดว่าจะลงสมัครสสเร็วๆนี้นะครับ
ไม่เขาแต่งตัวให้เกียรติรายการเราแต่งตัวให้เกียรติรายการเรา
อ๋อแต่งตัวให้เกียรติรายการนะครับเป็นความเจริญก้าวหน้าของเขาเพราะความอร่อย
ครับ
ความอร่อยนี้จึงสำคัญมาก
ครับ
ถ้าจะทำอาหารแล้วเราก็ต้องอร่อยนำก่อนและอย่างอื่นตามมา
ครับ
วันนี้จะมาสอนเมนูที่ชื่อว่า น้ำพริกมะขามหมูแต่ไม่ออกเองครับ ให้ภรรยามาออกครับ ภรรยานี่ก็ช่วยงานเป็นอย่างดีครับติ๊งแกก็หลอกไว้ใช้ตลอดทางใช้หมด
ครับ <laughs> ช่วยกันทำงานไม่ได้หลอก
อ๋อช่วยกันอ๋อไม่ได้หลอกนะครับ
ไม่ได้หลอกช่วยกันทำงาน
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณวรรณลักษณ์การวีจากร้านนายติ๊งแกงใต้ครับ
พี่รักครับ พี่รักสวัสดีครับ
พี่รักสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รักวันดีลูกสบายดีนะ
สวัสดีค่ะ
ชีวิตโอเคไหมตอนนี้
ชีวิตโอเคค่ะ
มากๆเลยจากกี่สาขาเป็นห้าสาขาเนี่ย
สาขาเดียวค่ะ
สาขาเดียวปัจจุบันเป็นห้าสาขาแล้ว
ใช่ ห้าสาขาค่ะ
เจ๋ง
เจ๋งมาก
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เจริญดีก้าวหน้าดี ตลอดเวลา
ระยะเวลา สิบ ปีค่ะ
ค่ะค่อยๆไล่มา
ใช่ค่ะ
ไล่มาเรื่อยๆจริงๆเป็นคนนคร
นครศรีธรรมราชค่ะ
หนูก็นครด้วยป่ะ
นครค่ะ
อ๋อเขาก็นครเขาไปหลอกหนูอีท่าไหนมาไหนเล่าดิ
เขาไปรักกันดีรัก
ไม่ใช่ฉันไม่เชื่อหรอกติ๊งต้องไปหลอกมาไปหลอกไงไหนเล่าดิ
เจอกันยังไงพี่
เจอกันยังไงเหรอคะ? <chuckles>
เอ้ยเขินนะเขินนะ
เห็นนะ เขินเขินมีลูกกี่คนละ
หนึ่ง คนค่ะ
หนึ่งคนเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ร้านขายอะไรบ้าง
ขายอาหารใต้ค่ะ อ่า
ทั้งหมดมันประมาณ
มีทั้งหมด ห้าหกสิบ อย่างอะค่ะต่อวัน
หกสิบเมนู
ผมผมจำได้
ใช่
ต่อวัน
ว่าเราเคยคุยร้านนี้แล้วเขาบอกว่าทุกเช้านะคุณผู้ชมจะมีกับข้าวที่เป็นกับข้าวเนี่ยนะห้าสิบอย่าง
ใช่ ใช่
ทั้งหมดเป็นตำรับนครหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
หมดเลยเผ็ด
ตอน
หูดับตับไหม้เลยอะ
ก็แล้วแต่ครับคุณอย่าไปพูดว่านครเผ็ดอย่างเดียวเลยสุราษฎร์ก็เผ็ดนะที่ไหนก็เผ็ดถ้าแกงใต้นะแต่ว่าจริงๆมันก็
ต้องเผ็ดค่ะ
ใช่ไหมมันต้องเผ็ดแต่ว่ารสชาติก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้างเล็กๆน้อยๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
ถามนิดนึงนะครับสาขาทั้งหมดมันมีห้าสาขาอยู่ที่ไหนบ้าง
อยู่คลองสามลำลูกกาค่ะ
ครับ
คลองสี่ธัญญะค่ะ
ครับ
คลองห้าคลองหลวงสองสาขาค่ะ
ครับ
แล้วก็คลองเจ็ดธัญญะเอ้ยคลองเจ็ดลำลูกกาค่ะ
ฟังดีๆนะครับความฉลาดของคนทำมาหากินเขาค้าขายข้าวแกงไง ค้าขายแกงนี้เขาไม่ได้ไปจากจุดเลยนะฮะ
ครับ
อยู่แถวๆนั้นหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยู่แถวๆนั้นหมดก็จะมีเบสกลางที่ทำอาหารและส่งได้หมดมันจะสามารถส่งได้บางอย่างทำที่ที่ใหม่นั่นแหละ
ใช่ค่ะ ที่เดียวค่ะ ทำที่เดียว
ใช่ไหมฮะ แต่บางอย่างทำที่เดียวส่งหมดเลย
อ๋อให้มันให้มันอยู่ในรูทเดียวกันอย่างนี้
มันง่าย
คือรสชาติ
ง่าย
มันมันง่ายครับ
เดียวกันค่ะ
แล้วแล้วหนูบอกว่า แถวนั้นเนี่ยนะ ใครไปเนี่ยยังไงก็เจอ
ใช่
ลำลูกกาลังสิตคลองหลวงปทุมยังไง ดักขาเข้าขาออกขากลับโดนทุกอัน
ใช่ไปไปมามาเจอติ้งติ้งติ้งตลอดเวลาเลยนะครับมันติ้งตลอดเวลาเลยครับเขาทานกันแบบนั้นเลขอย่างหนึ่งพูดตรงๆนะครับรักเองก็จะคุมง่าย
ครับ
รักก็จะคุมง่ายถูกไหม
ใช่ค่ะ
ที่ว่าคุมง่ายนี่คุมเป็นติ้งใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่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 ตอบเลย
ไม่ใช่คุมร้านคุมร้านดูแลร้าน
ตอบเลยบอกว่าใช่คุมง่ายคุมติ้งง่าย
คุมติ้งง่าย
โอเคเรามาดูกันดีกว่าเขาทำยังไงนะกับความสำเร็จของเขาสำหรับน้ำพริกมะขามหมู นี่ครับนี่อย่างนี้ฮะอันนี้เนี่ยร่อยจังงูเนี่ยนะฮะนี่ร้านธรรมดาท่านผู้ชมร้านข้าวแกงเลยนะครับแต่ความอร่อยคนก็มาสิครับราคาก็ยุติธรรมขายไม่ได้แพงทุกอย่างก็สบายเริ่มต้นจาก
กระเทียมค่ะนำมาปั่นค่ะ
ครับ
หอมแดงค่ะปั่น
ใส่กระเทียมไปเท่าไหร่หอมแดงไปเท่าไหร่
อ่า ห้าร้อยกรัมค่ะ
อย่างละห้าร้อยกรัม
ค่ะปั่นค่ะ
ครับ ครับปั่นให้เข้ากัน กระเทียมกับหอมแดงอย่างละห้าร้อยกรัมปั่นออกมา
แล้วก็พริกกะเหรี่ยงค่ะ
พริกกะเหรี่ยง
ห้าร้อยกรัมค่ะปั่นเหมือนกันค่ะ
ห้าร้อยกรัมเหมือนกัน ครับ ปั่นเหมือนกัน
ค่ะ
ใส่ลงไปเลยครับ
ใส่รวมกันค่ะ
นี่ครับ
พริกแดงจินดา ห้าร้อยกรัมค่ะ
โอ้โหพริกแดงจินดาอีกห้าร้อยกรัมนะฮะ อันนี้หนูคิดอย่างอื่นไม่เป็นเลยใช่ไหมครับใส่ลงไปครับ
พริกเขียวจินดาอีก ห้าร้อยกรัมค่ะ
ให้เขียวจินดาอีกห้าร้อยกรัมครับ ท่านผู้ชมครับ กินวันนี้ไปเผ็ดชาติหน้าเลยนะครับ นี่ครับใส่รวมกันให้หมดตอนนี้
ตั้งน้ำมันค่ะ
ตั้งน้ำมันครับท่านผู้ชม
ให้ร้อนค่ะ แล้วก็มาผัดค่ะ ผัด
เอาพริกทั้งหมดที่ใส่ไว้
พริกค่ะที่ปั่นเมื่อกี้ค่ะ
มาผัด
มาผัด
นี่ครับค่อยๆผัดไปเรื่อยๆไฟอย่าแรงนักเดี๋ยวมันไหม้
ค่ะจนหอมค่ะใช่ค่ะไฟอ่อนค่ะ
ไฟอ่อนแล้วจึงใส่
ใส่หมูสับค่ะ
หมูสับหมูสับที่ใช้ส่วนไหน
สะโพกค่ะสอง
ใช้หมูส่วนสะโพก
สองกิโลค่ะ
สองกิโลครับใส่ลงไปค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ
น้ำตาลมะพร้าวครึ่งกิโลค่ะ
ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวครึ่งกิโล
กะปิครึ่งกิโลค่ะ
กะปิก็อีกครึ่งกิโลครับ
ค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ
ผัดให้เข้ากันที่เห็นผัดอยู่เนี่ยรักเป็นคนผัดเองนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วน้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามหนึ่งกิโลค่ะ
หนึ่งกิโลครับตกลงวันวันติ้งมันทำงานอะไรบ้างเนี่ย
สั่ง
ครับแล้วก็น้ำปลา
น้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ
สองช้อนโต๊ะครับ
ผงปรุงรสค่ะ
ครับอีก
ผัด
นิดหน่อย
ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
แล้วผัดต่อไปท่านผู้ชมไฟมันไม่แรงนะครับ
ไฟอ่อนค่ะ
ค่อยๆ อันนี้มันฝีมือนะฮะท่านผู้ชมค่อยๆผัดไปเรื่อยไม่งั้นมันไหม้ไฟอ่อนๆอีกหนึ่งชั่วโมงเสร็จสิ้นเรียบร้อยเป็น
ใช่ค่ะ น้ำพริกมะขามค่ะ
น้ำพริกมะขามหมูครับ
โอ้
ออกมารูปร่างตาเป็นอย่างนี้นะ จริงๆใช้น้ำมะขามนี่เปรี้ยวไหม ต้องต้องเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวกลมกล่อมค่ะ
ต้องเปรี้ยวนะ ถ้าไม่เปรี้ยวมันก็ไม่อร่อยนะแล้วต้องเข้มข้นไหม
ค่ะ เปรี้ยวค่ะ เข้มข้นค่ะ
ใช่ไหมต้องเป็นเปรี้ยวแล้วก็เข้มข้นด้วยท่านผู้ชมครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วไอการดูรสนี่ต้องดูเอาเองให้คงที่ฮะ
ใช่ค่ะ
บางวันถ้าน้ำมะขามมันเปรี้ยวไม่พอก็ต้องใช้เยอะ
ใช่ค่ะ
บางวันถ้าเกิดมะขามเปรี้ยวมากก็ใช้น้อยหน่อยและการดูรสให้คงที่เนี่ยเขาจะรู้เอง ไอ้ที่ว่าเขารู้เองนี่รักรู้หรือติ้งมันรู้
หนูค่ะ
อ๋อนี่เห็นไหมเรารักทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งไม่ได้เขาต้องอยู่ด้วยกัน
อ่า อ๋ออยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันโอเคนะครับเออจริง ๆนะครับรสจะนิ่งไม่นิ่งเนี่ยบอกแล้ว จริงๆอ่ะพ่อครัวแม่ครัวทุกคนรู้ติ้งรู้ แล้วก็รักก็รู้ว่ามันต้องชิมนะฮะพริกใช้สามอย่างเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือพริกกะเหรี่ยง
ค่ะ พริกกะเหรี่ยงจะให้ความหอม
พริก
ความเผ็ดอะค่ะ
เออจ้ะ
อ่า ให้ความหอมความเผ็ดนะครับ
ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วอีกสองอย่างก็เหมือนกันนะ แต่มันจะทำให้ทั้งหมดรวมกันสามอย่างก็จะนัวดี
ใช่ค่ะ
ครับผม คุณอ๋อครับ
เผ็ด เผ็ดครับแต่อร่อยคุณผู้ชม
กินกับอะไร
มุมหนึ่งนะมุมหนึ่งที่น้ำพริกมะขามหมูอันนี้มันมี
กินกับไอ้นี่ป่ะ นี่ไหมเอาไหม
สิ่งคำเดียวที่อ้อให้ก่อนเลยนะเขาชัดมากความเป็นน้ำพริกมะขามชัดมากแต่ที่ชัดกว่า
ได้แล้วครับ
รสชาติก็คือความเผ็ดชัดมากสมคำล่ำลือของในติ๊งเลยครับในติ๊งแกงใต้คือต้องเผ็ดอะแต่มันหอมและกลมกล่อมมากนี่คือน้ำพริกมะขามหมูขอบคุณพี่โก้นะโอ้โหทำสตอให้ผม นี่นี่นี่เต็มเลย
เออโทษนะ ให้พี่แกะไปน่ะให้กินกับข้าว
ค่อยๆกินนะค่อยๆกินใช่ฮะ ไม่ได้ให้กินเล่นนะฮะ
อ๋อเหรอ ไม่ได้กินเล่นเหรอ
ครับ
ใช่
เชิญเลยครับคุณโกครับ
ผู้ชมอยากจะบอกว่าเอ่อ นายติ๊งแกงใต้นะครับผมอาหารเนี่ย หลากรสนะครับหลายสไตล์แต่ว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารใต้
อืมอร่อย
รสพริกมะขามหมูนะครับ บอกเลยว่าอร่อยลงตัวนะครับใครมีหลายสาขานะครับ สะดวกสาขาไหนนะครับหรือว่าท่านหันหน้าไปทางไหนโดนสาขาไหนก็กินสาขานั้นครับผมรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ
คือถ้าท่านอยู่แถวนั้นหนีไม่พ้นหรอกครับ
นี่ไม่พ้นครับ
หนียังไงก็ไม่พ้นครับ
ครับ
เพราะว่าเราดักไว้หมดแล้ว แล้วก็ท่านมาทางไหนก็ติ้งติ้งติ้ง ท่านผู้ชมครับมันเป็นน้ำพริกมะขามหมูที่อร่อยจริงๆครับ
ครับ
แล้วมันเป็นการทำงานที่ไม่ดูถูกคนกินการใส่หมูขนาดนี้นะครับแล้วก็การใส่พริกหรือใส่อะไรยั้งไม่ได้ถ้ายั้งมันจะไม่อร่อย
ใช่
ถ้าใส่นั่นหน่อยนิดหน่อยพอมาทานปุ๊บ รสมันก็จะแปลงและเปลี่ยนไปเลยถ้ามันไม่เผ็ดแบบนี้ไม่เผ็ดขนาดนี้ถ้าเป็นผมกินนี่ผมพูดส่วนตัวจริงๆพูดจริงๆนะผมเผ็ดกว่านี้อีก
โอ้โห
จริงจริงจริง
ไม่ไม่ถ้าผมเพราะผมไม่ได้ทำหม้อใหญ่อย่างเขา ผมทำกินเองอะผมเผ็ดกว่านี้อีก
อ๋อ
ใช่ใช่อันนี้
แต่ว่ามันต้องแบบนี้
อันนี้ถามหนูว่าหนูก็กินรสเดียวกับอาก็คือยังไม่ยังยังถ้าถามว่าเราก็ยังกินเผ็ดกว่านี้ได้เนาะอาเนาะ
อือหือ โอ้ยอีกเยอะเลย
ฮะ
ผมไปไกลได้กว่านี้อีกเยอะ
ใช่ฮะ
ผมเคยไปไกลถึง
อันนี้ฮะพูดถึงรสชาติครับ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อรสชาติเหรอ
ไม่ได้ถึงเรื่องการเดินทางครับผม
อ๋อเหรอครับ
ครับ
แล้วมีมีอีก
ลูกชิงลูกชิง
ลูกชิงค่ะ
ลูกชิงฮะอืม
คือเมนูอันนี้หอมจริงๆนะหอมพริกน้ำพริกมะขามหมูเนี่ยหอมจริงๆหอมมากๆชอบ
มะเดื่อมะเดื่อ
ของเขาอร่อยของเขาอร่อยก็ดีใจคนแทนคนแถบนั้น
ครับ
ท่านฝากท้องฝากผีฝากไข้ไว้ได้กับในติ๊งนะครับติ๊งเอ้ยทำรักษาคุณภาพนะลูกทำไปอย่างนี้เรื่อยๆแล้วทั้งหมดที่นั่งอยู่เนี่ยที่อยู่ด้วยกันน่ะจำเจ้าหนี้เหรอมาเต็มขนาดนั้นเจ้าหนี้
ฮะ ครับ <laughs> ทีมงานทีมงานทีมงาน
อ๋อทีมงานน่ะนึกว่าเจ้าหนี้
ทีมงาน นั่งเหมือนมาทวงหนี้ใครนะ
โอเค โอเคเหมือนทวงหนี้ใครเลยนะ ขอบคุณคุณวรรณลักษณ์ขอบคุณร้านนายติ๊งแกงใต้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดนี่คือความอร่อยท่านอยู่แถวนั้นฝากใจฝากได้เลยสบายมากๆเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
โอ้ ครับ
ถ้าท่านไปประจวบคีรีขันธ์แล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่า
ถือว่าผิด
ตัวข้าวแช่เขาเนี่ยครับหอมชื่นใจกินแล้วมันมีความสุขมากๆเม็ดข้าวเต็มเม็ดเลย
มันอร่อยเกินเหตุครับ
อร่อยจริงแม่
อยากจะร้องเพลงให้ฟังเลยครับผม
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
อ๋อไม่ต้อง
จอผักกาดครับ มันเป็นรสชาติแบบบ้านๆจริงๆ
เหนือแบบบ้านๆเหนือแบบบ้านนอกครับ
ท่านผู้ชมต้องลองทาน
อร่อยมาก
รับไปเลยครับติ๊บคะแนนเต็มติ๊บคะแนนเต็มติ๊บคะแนนเต็ม ไม่ชอบ